สนธยา พอได้เวลา ลำมนาโต แจ อยากจะชมพระรมกวีเฮ้ยอยากจะชมพระรมกวีเฮ้ยเอาไก่ มาตีไก่แก ยาได้เวลาลำนาโตแจ เมื่อสนธยาได้ อยากดูพระรมกวี เมื่อเจอเจอเจอแก้วกันเขาแล้วนี่
อย่าอย่า
อย่าไปยุ่งกับเด็กนะ
ทำไมอ่ะ
เล่นกับเด็กก็เสียผู้ใหญ่
ทำไม
เล่นกับผู้เด็กก็เสียผู้ใหญ่
กูดึงเด็กดึงเด็กสองคนนี่นะแก้มหอมหอม
อ่า
ไอ้ชิบหายกูดึงแก้มไอ้เลยว่าแม่งติดตามนิ้วตามมือมาเลยว่ะไอ้เหี้ยมึงเน่าวะเหรอวะเนี่ย ไอ้ห่า
เล่นกับเด็กระวัง
ทำไม
จะเสียแก่
เสียแกไม่เป็นไร
ทำไม
กูได้เด็กเอ๊ะ
<laughs>
ไอ้เด็กได้เล่นกับกูนี่